ร่างทองวันนี้มา 10 นาทีรู้เรื่องว่าซีเนดีนซีดานเก่งแค่ไหน ต่อจากคลิปมาราโดน่านะครับ ก็มีน้องๆหลายคนเนี่ยถามว่าพี่ครับซีเนดีนซีดานเนี่ยเก่งจริงเหรอ เขาเก่งขนาดไหนทำไมคนรุ่นพ่อถึงยังพูดถึงเขา คลิปนี้ครับคือคำตอบที่ง่ายที่สุดและครบที่สุด 10 นาทีก็รู้เรื่องครับสำหรับน้องๆที่เกิดไม่ทันดูซีดานครับและแฟนบอลหลายๆคนก็อยากรู้ว่านักเตะที่ทั้งโลกยกย่องเนี่ยแต่จบอาชีพด้วยใบแดงคนนี้เนี่ยเขาเก่งแค่ไหนกัน ก่อนฟังครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าอยากรู้เรื่องนักเตะคนไหนว่าเก่งแค่ไหนอีก ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากไว้ครับกับสุดยอดถุงเท้าที่เราขอแนะนำครับถุงเท้ากันลื่น 5 นิ้วสำหรับนักฟุตบอลครับ ไม่ว่าจะฟังช่องทางไหนก็สั่งซื้อได้นะครับ มีให้กดลองไปใช้กัน บอกเลยของดีไม่ต้องพูดเยอะ ถ้ากดซื้อแล้วไปฟังกันต่อเลยครับ ว่ากันว่าซีดานครับเขาคือเทวดากับปีศาจที่อยู่ในร่างเดียวกัน แล้วมันเป็นยังไงเลยครับซีดานเนี่ยเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก เล่นได้สวยงาม มีวิสัยทัศน์ที่ดี จ่ายบอลก็แม่น ยิงก็คม คุมเกมก็เยี่ยม ทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติ เหมือนกับว่าเขาเกิดมาเพื่อฟุตบอล แต่ในขณะเดียวกันครับ เขาก็เคยได้รับใบแดงถึง 14 ครั้งในชีวิตค้าแข้ง รวมถึงในนัดชิงฟุตบอลโลกปี 2006 ด้วยครับ ที่เขาเนี่ยเอาหัวไปโขกคู่แข่งทำให้ภาพจำของซีดานครับจึงไม่ใช่แค่เทวดาในสนามครับ แต่เขายังมีด้านปีศาจที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งนี่แหละครับคือความจริงของตำนานคนนี้ ทีนี้เรามาดูจุดเริ่มต้นของซีดานกันครับ ซีดานเนี่ยเกิดในครอบครัวอพยพชาวแอลจีเรียครับ อยู่ในย่านชนชั้นแรงงานในเมืองมาแซ โตกับสนามซีเมนต์หน้าแฟลตครับ และความฝันที่ใหญ่กว่าเพดานห้อง เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ 5 ขวบ โดยที่ไม่มีรองเท้าดีๆใส่ครับ หรือว่าสนามหญ้านุ่มๆมีมาตรฐาน เขาเรียนรู้ฟุตบอลจากข้างถนน จากนั้นครับเขาก็เริ่มเข้าระบบทีมท้องถิ่นครับ และก็ถูกแมวมองจากทีมคาน ดึงตัวเข้าสู่ทีมเยาวชนตอนอายุ 14 ปี นี่แหละครับมันคือจุดเริ่มต้นจริงจังของซีดานครับ มันเป็นบทพิสูจน์ฝีเท้าจากเด็กบ้านๆสู่เวทีอาชีพ เขาไม่ได้ย้ายมาแบบหรูหราครับ แต่ต้องอยู่ในบ้านพักของผู้อำนวยการสโมสร เพราะว่ายังไม่มีที่ไป การห่างจากครอบครัวครั้งแรกเนี่ยมันทำให้เขาเหงาครับ แต่เขาก็เลือกเดินหน้าต่อ เพราะรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยมันคือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา สิ่งที่โดดเด่นตั้งแต่เด็กของซีดานก็คือ skill การแตะบอลแรกครับ การ control พื้นที่แคบ และความนิ่งที่เกินวัย ไม่ได้เป็นเด็กที่เร็วที่สุด แต่เขาเข้าใจเกมที่สุดเสมอ ทีนี้ครับมาดูช่วงเวลาฉายแววเก่งของซีเนดินซีดานกันครับ เขาเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ของคานครับตอนอายุ 17 ปี และยิงประตูแรกได้ตอนอายุ 18 ปี สโมสรเนี่ยถึงกับมอบรถให้เป็นของขวัญซีดานเลยครับ ซีดานโชว์ความสามารถทั้งการหมุนตัวหลบ การแต่งบอลนิ่มๆ ที่ต่อมาถูกเรียกว่าซีดาน turn ต่อมาครับเขาก็ย้ายไปบอกโด และก็เริ่มสร้างชื่อในยุโรป พาทีมเข้าชิงยูฟ่าครับ แม้จะแพ้บาเยิร์นแต่โลกเนี่ยก็เริ่มจับตามองว่าซีดานเนี่ยเริ่มแสดงให้เห็นว่าเขาคือคนที่พิเศษจริง ๆ ที่บอกโดครับเขาประสานงานกับนักเตะฝรั่งเศสอีก 2 คนครับชื่อว่าดูการีกับลิซ่าลาซู จนถูกเรียกว่าเป็นตีศูนย์แห่งแดนน้ำหอม เขาไม่ได้แค่เด่นเรื่องเทคนิคครับแต่ยังจ่ายบอลแม่นยำครองบอลเหนียว และคุมจังหวะเกมได้เหมือนผู้เล่นอายุ 30 ปีที่มีประสบการณ์โชกโชน ในเกมที่เจอกับทีมใหญ่ครับซีดานก็มักจะเล่นได้ดีเป็นพิเศษ เกมเจอกับเอซีมิลานในยุโรปเขาเล่นแบบไม่กลัว ชิงบอลจังหวะเดียวสะบัดตัวหลบ และพาทีมพลิกกลับมาได้หลายครั้ง และเข้าสู่ปีที่หลายคนรอคอยครับนั่นคือปีร่างทองของซีดาน ซีดานครับย้ายไปยูเวนตุสในปี 1996 ครับพาทีมคว้าแชมป์สกูเตโต้ได้ 2 สมัย และเข้าชิง ucl ถึง 2 ครั้ง ฟอร์มการเล่นของเขาโดดเด่นจนได้บัลลงดอร์ในปี 1998 เขาเป็นจอมทัพที่เชื่อมเกมจากกลางสนามได้อย่างแนบเนียน บ่อยครั้งครับที่คู่แข่งเนี่ยต้องรุมล้อมเขาถึง 2-3 คนเพื่อแย่งบอลจากเขา แต่ซีดานก็ยังพาบอลออกมาได้อย่างเหนือชั้น เขาเล่นในทั้งเกมรุกและเกมรับ และยิ่งใหญ่พอจะเปลี่ยนเกมด้วยคนเดียว กับทีมชาติฝรั่งเศสในปี 1998 ครับซีดานพาทีมคว้าแชมป์โลกและยิง 2 ลูกในนัดชิงใส่บราซิล ปี 2000 ก็พาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูโรและเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของทัวร์นาเมนต์ตอนฟุตบอลโลกปี 98 ครับซีดานเป็นเหมือนพระเอกของชาติครับเขาทำ2ลูกในนัดชิงทำให้ชื่อของเขากลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนเดียวทั้งประเทศฝรั่งเศสครับเฉลิมฉลองเหมือนวันชาติและชื่อของซีดานก็กลายเป็นชื่อที่เด็กเกิดใหม่ถูกตั้งมากที่สุดในปีนั้นสไตล์การเล่นของเขาครับเน้นจังหวะช้าแต่เปลี่ยน speed ได้ตลอดเวลาบอลที่อยู่กับเท้าเขาเหมือนกับทุกคนรอบตัวช้าลงเขาเลี้ยงบอลไม่เยอะแต่คุมทุกจังหวะการหมุนตัว 360 องศาหรือคนที่เรียกว่าซีดาน turn กลายเป็น signature ที่ใครก็เลียนแบบไม่รู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมีน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนครับยังใช้ท่าซีดาน turn ในสนามบอลอยู่บ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับในทีมชาติครับเขาไม่ใช่แค่คนสร้างสรรค์เกมครับแต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคำพูดไม่เยอะแต่เล่นด้วยแล้วมั่นใจทุกคนพร้อมลุยเพื่อเขาเพราะเขาคือเสาหลักของทีมเขาย้ายไปเรอัลมาดริดในปี 2001 ครับย้ายไปด้วยค่าตัวแพงที่สุดในโลกตอนนั้นยิงประตูสุดสวยในนัดชิง ucl ปี 2002 และก็พาทีมคว้าแชมป์เป็นหัวใจของทีมกาลาติกอสเล่นกับโรนัลโด ลุยฟิโก้ เดวิดเบคแฮมแต่ซีดานคือคนที่ทั้งสนามเงียบเพื่อดูเขาเล่นประตูที่เขายิงใส่เลเวอร์คูเซ่นด้วยเท้าซ้ายเนี่ยมันเป็นลูกวอลเล่ที่ดูช้าแต่แม่นยำและทรงพลังมากช็อตนั้นครับมันกลายเป็นโปสเตอร์ติดตามห้องเด็กๆทั่วโลกที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลและทำให้ทุกคนรู้ว่าซีดานคือนิยามของคำว่ายิ่งใหญ่แบบไม่ต้องพูดเยอะในยุคกาลาติกอสของเรอัลมาดริดนะครับซีดานเนี่ยไม่ใช่คนที่ยิงเยอะที่สุดหรือว่าโดดเด่นในด้านตัวเลขครับแต่เขาคือศูนย์กลางที่ทุกคนเนี่ยต้องผ่านบอลให้กับเขาเขาเชื่อมเกมเปลี่ยนจังหวะจ่ายบอลเปิดพื้นที่และยกระดับความนิ่งให้กับทีมเขาคือผู้นำโดยธรรมชาติที่ไม่ต้องตะโกนแต่ทุกคนต้องเชื่อฟังแม้ว่าในสนามเขาจะเหมือนเทวดาครับแต่ในด้านความเป็นมนุษย์เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันในฟุตบอลโลกปี 2006 ครับนัดชิงกับอิตาลีซีดานยิงจุดโทษแบบปาเนนกาให้ทีมขึ้นนำแต่ในช่วงต่อเวลาครับเขาถูกยั่วยุด้วยคำพูดถึงน้องสาวจากมาเตลซี่และตอบโต้ด้วยการเอาหัวไปโขกใส่ตรงอกมาเตลซี่ทำให้เขาโดนใบแดงครับและเดินออกจากสนามผ่านถ้วยแชมป์โลกและฝรั่งเศสก็แพ้จุดโทษในท้ายที่สุดนี่คือด้านที่เป็นมนุษย์ของเขาครับความโกรธความเจ็บที่ทำให้เขาพลาดแต่แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ให้อภัยเขาครับเพราะรู้ว่าเขาทำไปเพื่อศักดิ์ศรีและมันไม่ได้ลบความยิ่งใหญ่ในสนามที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตหลังเกมครับมาเตลซี่ก็ยอมรับว่าเขาด่าซีดานจริงและด่าหนักมากซีดานไม่พูดขอโทษแต่เขาออกมารับผิดและพูดกับแฟนบอลว่าผมไม่ภูมิใจกับสิ่งที่ทำแต่ผมก็ไม่เสียใจกับการปกป้องคนที่ผมรักในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังครับซีดานแสดงให้เห็นว่า นักฟุตบอลก็มีอารมณ์ มีขีดจำกัด และมีศักดิ์ศรี หลายคนพูดว่าเขาจบอาชีพด้วยใบแดง แต่จริง ๆ แล้วเขาจบอาชีพด้วยความเป็นคนคนหนึ่ง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่กว่านักเตะบางคนที่ไม่เคยโดนใบแดงเลยด้วยซ้ำในชีวิต ชีวิตหลังแขวนสตั๊ดของซีดานครับ ซีดานเริ่มคุมเรอัลมาดริดกาสติยาก่อนที่สุดท้ายจะได้คุมทีมชุดใหญ่ในปี 2016 และก็สร้างประวัติศาสตร์พาทีมคว้า UCL 3 สมัยติดต่อกัน รวมถึงแชมป์ลีกอีกหนึ่งสมัย เขากลายเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของเรอัลมาดริดครับทั้งที่เพิ่งเริ่มงานโค้ชไม่นาน โดยบุคลิกสุขุมเข้าใจนักเตะ และนำทีมด้วยความนิ่ง เขาไม่ใช่โค้ชที่พูดเยอะ ไม่เน้นแผนแปลกๆ แต่เข้าใจคน เข้าใจจังหวะเกม และรู้ว่าเมื่อไรควรเปลี่ยน ใครควรได้ลง ใครควรได้พัก นักเตะในทีมเคารพเขา เพราะรู้ว่าเขาเคยผ่านมาหมดแล้ว ทั้งจุดสูงสุด และจุดที่โดนใบแดงเดินออกจากสนามในนัดชิง ในห้องแต่งตัวเขาไม่ใช่โค้ชที่ตะโกนด่าลูกน้อง เขาแค่นั่งลงแล้วพูดตรงๆ และอธิบายให้นักเตะฟัง เพราะรู้ว่าเขาไม่ได้พูดเพราะหน้าที่ แต่พูดจากประสบการณ์จริง หลังออกจากเรอัลมาดริดครับ เขายังไม่ได้คุมทีมไหนอีก แต่ทุกครั้งที่มีข่าวโค้ชโดนปลดเนี่ย ซีดานมักจะถูกพูดถึงเสมอ เพราะเขาคือคนที่มีทั้งบารมี มีผลงานและมีคาแรคเตอร์ ตอนนี้ครับเขาอาจจะอยู่เบื้องหลัง ใช้เวลากับครอบครัว แต่ทุกคนก็รู้ว่าวันหนึ่งซีดานจะกลับมา และโลกฟุตบอลก็พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับเขาเสมอ ทีนี้มาดูแรงบันดาลใจที่ซีดานทิ้งไว้ให้กับโลกฟุตบอลบ้างครับ นักเตะอย่างเดวิดเบคแฮม ชาบี้ คริสเตียโน โรนัลโด ต่างก็พูดว่าซีดานคือคนที่พวกเขาเนี่ยนับถือที่สุด เด็กๆ พยายามหมุนตัวแบบซีดานในสนามหญ้าหลังบ้าน ถ้าซีดาน turn กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงามของฟุตบอล และกับแฟนบอลฝรั่งเศส เขาคือฮีโร่ของชาติในปี 2004 ซีดานได้รับเลือกให้เป็นบุคคลชาวฝรั่งเศสที่มีคนรักมากที่สุดในประเทศ เขาคือแรงบันดาลใจของเด็กจากครอบครัวอพยพทั่วโลก ว่าแม้จะเกิดจากจุดเล็กๆ แต่ก็ไปได้ไกลได้ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ในสนามซีดานสอนให้ทุกคนรู้ว่าความนิ่งไม่ได้แปลว่าเฉื่อย และการเล่นฟุตบอลไม่ได้แปลว่าต้องใช้พละกำลังเสมอไป บางครั้งการคิดก่อนจ่ายหนึ่งจังหวะอาจจะเปลี่ยนทั้งเกมได้ เขาไม่เคยเป็นนักเตะที่ยิงเยอะที่สุด หรือเป็นนักเตะที่พูดมากที่สุด เขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีรอยยิ้มตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่เขาลงสนาม คนดูจะหยุดนิ่ง และเฝ้ามอง เพราะรู้ว่าอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นจากปลายสตั๊ดของซีดาน บทสรุปชีวิตของซีดานครับ ซีดานคือหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับที่บอกว่าคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีคุณค่า เขาเป็นทั้งศิลปินลูกหนัง เป็นทั้งนักสู้ เป็นทั้งผู้นำ เป็นทั้งผู้เรียนรู้จากชีวิต เขาไม่ได้เป็นแค่ตำนานที่เก่งในสนาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกกล้าที่จะเปลี่ยนตัวของตัวเอง และเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป เขาไม่ใช่นักเตะที่พูดว่าผมดีที่สุด แต่คนรอบข้างต่างหากครับที่พูดแบบนั้นแทนให้กับเขา เขาไม่ใช่คนที่มีโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด แต่ชื่อของเขายังถูกพูดถึงทุกครั้งที่โลกฟุตบอลพูดถึงคำว่าคลาสเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถสร้างความเงียบให้สนามฟุตบอลเต็มไปด้วยเสียงปรบมือ ถ้าเด็กสมัยนี้ถามว่าซีดานเก่งแค่ไหน คำตอบอาจจะไม่ใช่สถิติครับ แต่มันคือความรู้สึกของคนที่เคยได้ดูเขาเล่น แล้วจะรู้ว่านักเตะบางคนไม่ได้เก่งแค่กับลูกบอล แต่ยังเก่งกับหัวใจของคนดูด้วย นี่เลยครับคือ 10 นาทีที่ทำให้คุณรู้คำตอบว่าซีเนดีนซีดานเก่งแค่ไหน ใครที่ทันได้ดูซีดานเล่นครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าซีเนดีนซีดานเก่งแค่ไหนสำหรับคุณ อยากรู้ว่านักเตะคนไหนเก่งแค่ไหนอีก คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวร่างทองจัดให้